นิดนึงเออ
ล่าสุดจะมีงานรวมรุ่นของหนึ่งถึงสี่เลยของ เอ เอฟอ่าเป็นงานฟานเทเซียนะฮะ
ค่ะนะคะ
ไม่เคยพูดอะไรถูกเลย
อ่าหนึ่งถึงห้าหนึ่งถึงห้าอ่า
นี่ต้องคอยแก้ตลอดนะคุ้มค่ามากนะที่จ้างมานะ
ให้รู้ให้รู้ให้รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไมค์ให้น้องเขา
อ่านี่
เออเออให้ให้เขาถามเขาดีกว่า
เลยไป เออ
พี่ว่าเนี่ยพวกเนี้ย
เอาไมค์ให้เขาเลยไป
รู้เรื่องเขาดีกว่าเขาอีก
ใช่ เอาไมค์ให้เขาเลยนะเออ
คือเราคือเราติดจากคราวที่แล้วไงหนึ่งถึงสี่อันนี้มีมีห้าด้วยตอนนั้นครั้งนี้เป็นแบบว่า
เออ
อ่า ยิ่งใหญ่จริงๆนะเพราะว่าจะไปเล่นกันที่อ่า
สุพรี
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก
ถูกต้องนะ
เอาไมโรสไปเลยนะ
อยากให้ทุกคนคอยติดตามมีพระแพงด้วยนะฮะก็จะไปเล่นกับอ่าเกี่ยวกับสัตว์ต่างๆไป
อันนี้ไม่ต้องบอกเลยว่าอยู่ที่ไหน
อ่า
เล่นกับสัตว์
ไปไปร้องเพลงให้แปลว่าเราหน้าตาคล้ายสัตว์อะไรก็จะไปอยู่ตรงนั้น
เล่นอะไรฮะ
อันนี้ไปอยู่พวกจำพวกเขียด
นะ อ่า ไม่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  เราจะไปอยู่ใน อันนี้แหละอันนี้แหละ เราไปอยู่ในเราขอไปอยู่ในชมดชมดตรง
สปอร์ต
อันนี้นะฮะไม่ต้องพูดอยู่แล้วเขามีอ่าเครือญาติของเขาในนู้นอยู่แล้วนะ
อย่าบอกนะว่าเป็นชะนี
มีหลายหลายสายพันธุ์หลายสายพันธุ์พี่ยังไม่ได้พูดเลย พูดไปเองนะเนี่ยอ่ะมีผลงานอะไรบ้างอ่ะ
เล่นตัวเองทั้งนั้น
ก็พี่พูดมาหมดอย่างเงี้ยเราจะพูดอะไร
ต้องมีอีกมันต้องมีอีก
หนูก็ แบบ
เทวดาตกอะไรเนี่ยตกเก้าอี้ตกอะไรเนี่ยเออ
ตกมัน ตกมันก็ เล่นมาแล้วอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้ก็เตรียมตัวเพื่อจะเล่นคอนเสิร์ตตามมินิคอนต่างๆแล้วก็คอนเดเชียค่ะรักษาสุขภาพร่างกายค่ะตอนนี้
อืม
ไม่ทำอะไรมากค่ะ
ค่ะ
พี่อย่าเครียดสิคะ
โอ้ยพูดถึงหนังแล้วนะนี่ตอนนี้พุ่งทะยานไปสู่อ่าสามหมื่นบาทแล้วนะตอนนี้ นะครับผม ล้อเล่นล้อเล่น สนุกสนุกมีสาระไปดูมาแล้ว รับเพลสเลยนะฮะ
โอเคค่ะจบค่ะ
นะเพราะฉะนั้นนะคะผลงานของแต่ละคนเราก็จะได้ติดตามกัน
อืม
ทีนี้นะคะถ้าพูดถึงในเรื่องของการอ่านเพราะว่าเชื่อว่าบางท่านอาจจะละเลยในเรื่องของการอ่านบ้างแต่อยากจะบอกว่าถ้าในเรื่องของการอ่านเนี่ยยิ่งอ่านคือมันเหมือนก็เป็นการเติมเต็มความรู้หรือว่าเติมเต็มประสบการณ์ดีๆให้กับเราเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้แต่ละท่านนะคะฝากข้อคิดดีๆเกี่ยวกับการอ่านให้กับทุกๆท่านในที่นี้กันด้วยนี่แม็กซ์เลยละกันค่ะ
ครับผมก็จริงๆ เดี๋ยวนี้เขาบอกว่าคนไทยอ่านน้อยลงมากนะครับแต่ก่อนด้วยแล้วก็เทียบกับต่างประเทศเนี่ยคือเมืองไทยน้อยมากนะครับยังไงก็อ่านหนังสือเยอะๆแล้วกันเพราะว่านอกจากเราจะได้ได้ความรู้แล้วยังได้อย่างอื่นด้วยบางทีครับผมฝากด้วยแล้วกันครับ
ค่ะ ค่ะ นะ นะคะอ่าโรสค่ะ
ขอบคุณค่ะ